ครับก็กลับเข้ามาสู่รายการตำรวจพบประชาชนในช่วงที่3นะครับซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเราก็พูดคุยอยู่กับท่านพลตำรวจตรีสุพิสารนะครับภักดีนรุนาถท่านผู้กำกับการกองบังคับการปราบปรามนะครับแล้วก็คุณไอเว่นนะครับซึ่งก็เกี่ยวกับ DNA ของรถซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่เรายังไม่ทราบกันแล้วก็ประชาชนก็ยังไม่ทราบกันนะครับแต่นี้เมื่อสักครู่ทิ้งไว้ว่าสติ๊กเมื่อเราพ่น DNA รถไปแล้วเนี่ยนะครับแล้วท่านผู้ชมหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะทราบได้ยังไงว่ารถคันนี้มีการ พ่น DNA ไว้แล้วก็มีการทำประวัติของรถไว้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าสติกเกอร์หน้าตาเป็นยังไงนะครับครับขอภาพสติกเกอร์ครับ ครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคุณไอเว่นอธิบายนิดนึงว่าสติกเกอร์นี้คือเป็นยังไงครับ
โอเค ตอนเราพ่น 7,000 ดอกอยู่บนรถเสร็จแล้ว เราจะแปะสติกเกอร์ไว้อยู่บนรถ
ครับ
จะให้ โจรทราบว่ารถคันนี้มี DNA
ครับ
แล้วก็ ตอนเจ้าของรถแจ้ง รถหาย
ครับ
หน้าที่ของตำรวจก็คือ ช่วยเขาไปหารถ
ครับ
ตอน เจ้าหน้าที่ตำรวจเห็นรถคันนี้เขาสงสัยรถคันนี้ขโมยมา
ครับ
เขาก็ดูรอบๆ ถ้าเขาได้เห็นสติกเกอร์เนี่ยก็คือหมายความว่ารถคันนี้มี DNA อยู่แล้ว
ครับ
ก็เลย แค่ใช้ black light ส่องเข้าไป
ครับ
ขุดแค่ dot เดียว
ในนี้ ก็คือสติกเกอร์นี้ก็จะเขียนว่าสนับสนุนโดยโครงการรัฐขานะครับแล้วก็ ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีรูปแผนที่ประเทศไทยนะครับแล้วก็มีตัวนี้อยู่ก็จะมองเห็นนะครับ
<laughs>
เมื่อเราหรือประชาชนทั่วไปมองเห็นสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ไม่อยากจะขโมยอ่ะไม่ใช่สามารถคือไม่อยากขโมยเพราะขโมยไปเสร็จแน่นอนนะครับ เสร็จแน่นอนว่ามัน มี DNA ยังไงก็ต้องตรวจสอบเจอแต่นี้ไอ้ตัวที่จะไปตรวจสอบ DNA นี่ขอภาพหน่อยครับว่ามันเป็นรูปร่างหน้าตาแบบไหนนะครับจะได้ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับก็คือ ในการตรวจสอบ ตรงนี้คือใช้ black light ป่ะเนี่ยที่อ๋อไม่ใช่นะครับตรงนี้เป็นการพ่นใช่ไหมครับพ่นไปที่ตัวรถนะครับ
ครับ ครับ
เอ๊ะผมถามนิดนึงว่าเมื่อพ่นไปแล้วเราโดนน้ำโดนอะไรต่างๆมันไม่ลบหายเหรอครับ
ไม่ครับจริงๆแล้วเทคโนโลยีของ Data.DNA เนี่ย
ครับ
ทำ lab test report ขึ้นมา ทั้งหมดเป็น 46 ฉบับ
ครับ
ก็คือความทนของเทคโนโลยีของเรา มันทนได้แค่ไหน
ครับ
ครับ เขา testing ที่เขาทำมาค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะเยอะละเอียดด้วย แต่มีจุดหนึ่งที่ผมอยากจะ ให้ คุณทราบว่า เขาพ่น Data Dot เสร็จแล้วเขาก็ใช้ระเบิด แล้วก็ไประเบิด
ไประเบิดรถ
ในรถระเบิดรถเลย
ครับ
ระเบิดเสร็จแล้วเขาก็ไปหา dot
ครับ
หาได้
ก็เจอ
แล้วก็เจออ่านได้ด้วย
ก็มีการทดลองแล้วเมื่อพ่น DNA ของรถเข้าไปปุ๊บก็มีการระเบิดรถตูมเป็นชิ้นส่วนอะไรต่างๆเลยแล้วก็นำชิ้นส่วนของรถเนี่ยมาหา DNA ของรถก็ปรากฏว่ายังเจออยู่
ครับ ครับ
นะครับตรงนี้ก็มีความทนมากครับ
ครับ
ล้างกี่ครั้งหรือว่าจะทำอะไรขัดยังไงก็ไม่มีทางออก
จริงๆแล้วถ้าจะ เอาออกเราก็ใช้มีดไปขุดออกได้ขุดออกได้แต่
ครับ
เราต้องทราบว่าเรามี 7,000 ดอทอยู่บนรถคันหนึ่ง
ใช่จะขูดทั้งคันได้ยังไง
แล้ว มันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราทราบว่าเราพ่นตรงไหนพ่นยังไง
ครับ
จะ โจรจะไม่มีสิทธิ์ที่จะขุดออก 7,000 ดอทได้
ใช่ครับ
แล้วเราพ่น 7,000 เราหาได้แค่ดอทเดียว
อืม
เราจะทราบเจ้าของรถเป็นใคร
ครับ เอาแค่ดอทเดียวพอ
เดียวพอ
นะครับอย่างนี้ทางตำรวจทำงานง่ายขึ้นไหม
ก็ง่ายขึ้นครับก็คือการตรวจค้นหารถแล้วก็สิ่งสำคัญคือหนึ่งมันน่าจะไม่เกิดการหายได้ถ้ารถทุกคันเนี่ยมีการพ่น
ครับ
Data Dot
อืม
เพราะมันก็มีการบอกตัวสัญลักษณ์ของรถคันนั้นอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็ไปปะปนคนอื่นก็สามารถแยกแยะได้นะครับ
ครับ อืม
คนร้ายเอาไปขายเนี่ยแทบจะเมื่อพ่น Data Dot เนี่ยรถในตลาดมืดเนี่ยเป็นศูนย์เลย
ครับ
อาจจะไม่มีราคาเลยเพราะว่า
ใช่
พวกรับซื้อของโจรพอเห็นมี Data Dot มันก็เอาเวรมาแล้วต้องเอาคุกมาให้แล้ว
ใช่
ครับ
ก็คือจริงๆอย่างที่ทางผู้การบอกว่าตลาดมืดกลายเป็นศูนย์ไปเลย
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่กล้ารับซื้อผมไม่กล้ารับซื้อแล้วผมเป็นคนร้ายผมก็ไม่กล้าขโมยนะครับเพราะแม้ถ้าเกิดขโมยไปเจอแน่นะครับหรือว่า
ใช่
รับซื้อไว้เขามาตรวจสอบเจอแน่นะครับ แต่นี้ขั้นตอนขบวนการไปสู่ของโครงการรถคาเนี่ยครับทำยังไงครับ
ครับ โอเค ระบบของ Data Dot เนี่ย
ครับ
ก็คือเราพ่น Data Dot DNA อยู่บนรถเราแปะสติกเกอร์ไว้ เสร็จแล้วเราเก็บ Database ข้อมูลก็คือ PIN number DNA number อันนี้เจ้าของรถเป็นคนนี้
ครับนี่เนี่ย ครับ
ที่อยู่บัตรประชาชนทุกอย่างข้อมูลเราเก็บไว้
ครับ
แล้วก็ลิงก์กับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ถูกต้องครับก็คือ
ครับ
เว็บเพจก็คือ www.lostcar
ครับ
นะครับแล้วก็เวลาตำรวจจะหา Database
ครับ
จะง่ายขึ้น
ครับ
ครับจะง่ายขึ้นมากๆ
ก็เข้าไปลิงก์ในเว็บหรือว่าในคอมพิวเตอร์นะครับก็จะทราบทันที
ครับ ถูกต้องครับ
ตอนนี้ขั้นตอนกระบวนการที่เราจะนำ เอกสารโอเคเอกสารผมทราบแล้วว่าเมื่อเราพ่น DNA ของรถไปแล้วเราก็จะนำ serial number ต่างๆนะครับของ
ครับ
DNA นั้นเนี่ย มอบให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับที่อยู่หน้าจอนี่ก็คือเป็น DNA ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
ถูกต้องครับ
นี่ครับขั้นตอนกระบวนการก็จะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ
ครับ
นี่ก็คืออะไรเนี่ย
ฮอตไลน์ของศูนย์ฮอตไลน์ของศูนย์ ที่จะเก็บข้อมูล
ครับ
ซึ่งสามารถตรวจสอบได้นะครับ
ครับ
ฮอตไลน์เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์แล้วก็เป็นศูนย์การรับแจ้งเหตุ
ครับ
หรือการตรวจสอบข้อมูลให้กับทาง
นี่ก็เป็นจำลองภาพจำลองนะครับว่ามีการพ่น
ใช่ครับ
DNA มีการแจ้งข้อมูลว่า DNA ของรถเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเมื่อคุณนำรถไปจอดนี่คนร้ายก็จะมาโจรกรรมรถคันนี้ไปนะครับนี่ก็คือเมื่อโจรกรรมรถไปแล้วนี่ครับตอนนี้คนร้ายก็กำลังจะ
ครับ ใช่ครับ เจอสติกเกอร์เลยถอยหลังเลย
เจอติ๊กเกอร์ก่อนเจอติ๊กเกอร์ก็ถอยหลังไม่เอา
ครับ
นะครับแต่อีกคนนึงมา
อันนี้คือเจ้าของรถ
อ๋อนี่เจ้าของรถ
ครับอันนี้คือเจ้าของรถ
ตรงนี้ก็เป็นการป้องกันรถหายด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
ครับตรงนี้ขั้นตอนกระบวนการเนี่ย เมื่อเราสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วเนี่ยการสนับสนุนเราสนับสนุนอย่างไรบ้าง
เราหนึ่งเราให้ training ก็คือเราให้ training กับ ตำรวจครับ
ครับ
training ก็คือหา dot ยังไง
ครับ
เวลาหาได้แล้วเราขุดออกยังไงอ่านยังไง
แต่นี่คือความรู้หรือว่าอย่างไงครับ
เป็นการให้ความรู้ในเรื่องการค้นหาอย่างรวดเร็ว
ครับ ครับ
แล้วก็ดูตำแหน่งของจุดที่พ่นและวิธีการที่จะตรวจเช็ครายละเอียดของเครื่องหมายหรือพินโค้ดหรือที่เป็น
ครับ ครับ
DNA ของรถคันนั้น
อย่างนี้ต้องมีการสอนให้ความรู้กับตำรวจทั่วประเทศไหม
ก็กำลังทำทางบริษัทเขาก็เป็นคนให้นะครับครับ
ตอนนี้กำลังทำอยู่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
ทำไปถึงไหนครับ
ตอนนี้เรา ได้ติดต่อกับ 1,400 กว่าสถานี
สถานีตำรวจทั่วประเทศ
ตำรวจทั่วประเทศแล้วครับ
และตอนนี้มีการพ่น DNA รถไปหรือยังครับ
เราเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว
เริ่มแล้วครับ
ตอนนี้เริ่มไปเยอะยังครับ
ไม่เยอะ เราเริ่มตอนนี้อยู่ในตลาดก็ได้ แค่ประมาณ 200-300 คันครับ
แล้วถ้าผมอยากพ่นนี่ผมต้องติดต่อทำยังไง
โอเค ถ้ารถใหม่ติดต่อกับ
ครับ
car dealer
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นรถมือสอง
ครับ
ก็ติดต่อกับเราโดยตรงก็ได้ ครับ
ครับ
เราจะ แนะนำ ลูกค้าไปพ่นที่ไหน
สมมุติว่าผมอยาก
ตัวแทนจำหน่าย
ครับ
พ่นนะรถผมเนี่ยซื้อมาใหม่ผมอยากพ่นผมติดต่อไปปุ๊บค่าใช้จ่ายมีไหมครับ
มีครับค่าใช้จ่ายมี
มียังไงครับอัตรายังไงครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะแบ่งเป็น3แพ็กเกจ
ครับ
แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะฮะ Bronze Package Silver Package กับ Gold
ครับ
รายละเอียดเนี่ย เราจะให้ ลูกค้าหรือว่าประชาชนที่ต้องการโทรมาที่ฮอตไลน์เราจะได้อธิบายให้ถูกต้องครับ
อืม อ๋อครับผม
ครับ
ฮอตไลน์ที่ไหนติดต่อยังไง
ฮอตไลน์ของเราก็คือ 026756363
ครับเผื่อบางทีมีคนสนใจนะครับอยากจะพ่น
ครับครับ
DNA ดีกว่านะครับพอพ่นเสร็จแล้วมันอยู่ในความคุ้มครองของเจ้าที่ตำรวจด้วย
ครับ
เห็นบอกว่ามันมีเกี่ยวกับการถ้าพ่นตรงนี้แล้วมีเกี่ยวกับการเขาเรียกกรมธรรม์ใช่ไหมครับที่รถหายแล้วได้เงินคืน
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือ ที่เมื่อกี้ผมอธิบายเนี่ย แพ็กเกจของเราก็มี3แพ็กเกจครับ Bronze Silver Gold Silver กับ Gold Package จะมีกรมธรรม์
ครับ
เพราะว่าเราอยากจะทราบเราทราบว่าบาง ลูกค้าบางคนเขาซื้อรถเขาไม่ได้ซื้อเงินสดเขาดาวน์แล้วก็ กู้ ปีแรกสมมติว่ารถโดนขโมยไป เงินที่บริษัทประกันให้คืนให้เขาเนี่ย เขาก็ต้องจ่ายให้ไฟแนนซ์
ครับ
ยังไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คิด โปรโมชั่นขึ้นมาให้กับลูกค้า เพราะว่าเรามั่นใจว่ารถที่มี DNA โจรไม่อยากจะขโมย
ใช่
ครับ
โจรไม่อยากขโมยนะครับแล้วนึกยังไงครับบริษัท Data.Thailand จำกัดเนี่ย
ครับ
ถึงได้มาสนับสนุนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เทคโนโลยีของเรา ถ้าไม่ได้ร่วมมือกับ สำนักงาน
ตำรวจแห่งชาติครับ
ตำรวจแห่งชาติ เกิดไม่ได้ครับ
เกิดไม่ได้
ครับ
ก็คือ
เราต้องร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
บริษัทประกัน
ครับ
car dealer
ครับ
นะครับและสำคัญที่สุดก็คือ public education
ครับ
นะฮะ โฆษณานะครับ
ครับตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น นวัตกรรมใหม่นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือว่าศูนย์ การป้องกันการโจรกรรมรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับ หายก็จะทำงานง่ายขึ้น
ครับ
นะครับง่ายต่อการติดตามง่ายต่อการตรวจค้นสถานที่และก็อู่ไหนนะครับ ที่ชอบแบบแยกชิ้นส่วนเนี่ยอย่าหวังเลยว่าจะหนีพ้นต่อไปนี้นะครับเพียงแต่ถือเนี่ยกระบอกไฟฉายตัวนี้เข้าไปส่องปั๊บเจอแล้วของกลาง มียังไงร้อยทั้งร้อยหนีไม่พ้น
ใช่ครับจะเห็น
โอ้ถือว่าสุดยอดนะครับเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ทันสมัยแล้วก็ทำให้ อย่างประชาชนอย่างเราเนี่ยอุ่นใจนะครับเมื่อได้พ่น DNA ตรงนี้เข้าไป
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่สุดยอดเหมือนกันนะครับและที่สำคัญเลยนี่ผมชอบอยู่ตรงที่ว่าสับเปลี่ยนอะไหล่
ครับ
นะครับสับเปลี่ยนอะไหล่นี่มักจะเจอกันบ่อย <laughs> ผู้กำกับผู้การเป็นไงครับเจอบ่อยไหมครับโดนร้องเรียนเรื่องนี่เอารถไปซ่อม
ก็ อะไรหายครับแล้วก็มีข้อพิพาทกันระหว่างอู่กับเจ้าของรถเป็นประจำนะครับอย่างนี้ก็ต้องมีแต่สิ่งสำคัญคือทุกคนถ้าประชาชนสร้างเกาะตรงนี้แข็งแรงทุกกัน
ครับ
กลุ่มคนร้ายก็ไม่กล้าลักหรอกครับเพราะระบบมันถูกสร้าง set up แล้วสถิติรถยนต์เนี่ยก็จะลดลงลดลงในกรณีรถหายนะครับนอกจากรถยนต์แล้วรถจักรยานยนต์ก็ทำได้นะครับจำนวน dot เนี่ยมันอาจจะฉีดน้อยลงก็ได้นะครับในแพ็กเกจต่างๆนานามันก็จะทำให้รถจักรยานยนต์ที่ถูกหายไปตลาดเนี่ยอยู่ในตลาดมืดเพราะว่าหลักการสำคัญของคนร้ายเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหนึ่งคือแยกชิ้นส่วนก่อนเลยพอลักปั๊บแยกเลย
ครับ ชุบ ใช่ลักไปปุ๊บแยกทันที
นะครับครับเพราะต้องการเอาไหล่ไปขายให้ได้ราคาเร็วที่สุดให้ได้อย่างเร็วที่สุดครับ
ครับ ยิ่งรถใหม่ๆราคาแพงๆนะ
ใช่ครับ
โอ้ก็แยกชิ้นส่วนชิ้นนึงราคาเป็นหมื่นๆไม่ต้องเอาอะไรมากแค่กระจกข้างเนี่ยที่เรามองอยู่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ราคาเนี่ย 2-3 หมื่นนะบานหนึ่ง
ครับ
ที่รถแพงๆยี่ห้อดังๆนะครับตรงนี้คนร้ายอ่ะผมเคยเห็นมีแก๊งคนร้ายนะครับ
ใช่ครับ ครับ
ครับ
เขาไม่ขโมยรถเขาแค่ไปขโมยกระจกข้าง นะไปขโมยกระจกข้างอย่างเดียว เขาบอกวันหนึ่งเนี่ยเขาทำมา 4-5 คันเนี่ยคู่หนึ่งเนี่ยคู่ละประมาณ 20,000 ไปขายในตลาดมืดคู่ประมาณ 20,000 วัน 4-5 คันก็ได้เป็นแสน
ครับครับ
นะครับแต่ต่อไปเนี้ยมี DNA แล้วยากแล้วคุณเหนื่อย นะครับ
ครับ
ก็คุณขโมยไปหรือว่าเราไปเสร็จแน่เดี๋ยวสาวถึงแน่ว่ามันมาจากไหนอะไรยังไงนะครับแล้วตอนนี้ ติดต่อได้ที่ไหนผมอยากพ่นเนี่ย
<laughs> ก็โทรฮอตไลน์ของเรานะครับ 02 675 6363 02 675 6363 ครับ
ครับ ครับ ครับ ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับที่มีมาตรการในการป้องกันนะครับ คนร้ายสับเปลี่ยนอะไหล่หรือป้องกันรถหายนะครับแถม ยังทำให้ประชาชนทั่วไปเนี่ยทราบนะครับว่ารถของเราเนี่ยมี DNA แล้วครับสุดท้ายนี้ทางผู้การมีอะไรจะฝากถึงประชาชนไหมครับ
ก็ฝากครับว่าลำพังเจ้าที่ตำรวจเองเนี่ยไม่สามารถจะป้องกันรถยนต์หรือทรัพย์สินของท่านได้นะครับสิ่งที่สำคัญคือท่านต้องช่วยป้องกันตัวเองด้วยนะครับแล้วทุกคนสร้างเป็นเกาะกำแพงที่แข็งแรงนะครับสร้างระบบขึ้นมา การโจรกรรมเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงไปในที่สุดเองครับ
ครับผมครับนั่นก็คือพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับผู้บังคับการกองปราบปรามนะครับครับซึ่งรายการของเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถนะครับแล้วก็คุณไอเว่นยับนะครับซึ่งที่ได้มาร่วมพูดคุยให้ความรู้กับประชาชนนะครับว่าปัจจุบันนี้การโจรกรรมรถยนต์หรือว่าจะรักอะไหล่รถยนต์อะไรต่างๆไม่ง่ายเหมือนอย่างอดีตแล้วเพราะรถเรามี DNA นะครับซึ่งวันนี้นะครับรายการของเราก็ได้หมดเวลาลงนะครับผมพร้อมด้วยท่านผู้การและคุณไอเว่นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ